สวัสดีครับผมนิรุตวันตาครับชื่อเล่นชื่อแพน Modder เอ็ม หก ครับผม ผลงานชิ้นนี้ผมตั้งใจทำให้เป็นคอนเซปต์เป็นเลื่อยยนต์โดยไอเดียได้มาจาก หนังครับผมหนังแนวสยองขวัญ แล้วก็มาเปิดเจอในเกมเกมหนึ่งครับผมชื่อเกม DOOM ก็เลยตั้งชื่อโปรเจกต์ว่า DOOM ถ้าพูดตามตรงถ้าเป็นเลื่อยอะ เลื่อยยนต์เนี่ย คนเราก็จะเห็นว่ามันก็เป็นปกติอยู่แล้ว แต่ผมอยากจะทำให้มันแบบเป็นแนวออกเกมด้วย เลยทำให้มันมีมิติมีครีบมีอะไรขึ้นมาด้วย เราเรารู้อยู่แล้วว่าเลื่อยยนต์หน้าตาเป็นยังไงคราวนี้เราก็มาดูของครับดูฮาร์ดแวร์ว่าเราจะใส่อะไรไปในนั้นมั่ง พอเราได้ฮาร์ดแวร์ปุ๊บเราก็วัดจากฮาร์ดแวร์จริงเลยโดยเราจะกำหนดว่าเราจะวาง power supply ไว้ตรงไหนบอร์ดตรงไหนการ์ดจอตรงไหน แต่เราจะไม่ได้เอาเลื่อยยนต์อะมามาทาบหรือมามาเป็นแบบอย่าง ครับเดี๋ยวเราจะมาวัดขนาดที่เราจะต้องขึ้นโครงครับ เราไม่ได้มีการออกแบบครับ เราทำขึ้นมาโดยแบบ วัดจากของจริงอย่างเดียว เพราะเราจะรู้ขนาดจากของจริงได้เลย กำหนดขนาดครับว่าเราต้องการให้มันกว้างยาวเท่าไหร่สูงเท่าไหร่ดูจากของจริงดีกว่าครับมันจะมันผมว่าง่ายกว่า เราก็รู้อยู่แล้วว่าหน้าตาของเลื่อยยนต์เป็นยังไง แล้วก็วางด้านขวาเป็น การ์ดจอด้านซ้ายเป็นหม้อน้ำนี่คือไอเดียที่คิดไว้วัสดุที่เอามาทำเป็น เป็นเหล็กครับผมเหล็กขนาดสิบมิลคูณสิบมิล แล้วก็แผ่นเหล็กขาว ที่เอามาทำทำไมถึงถึงเลือกใช้เหล็กเพราะว่าผมเห็น ที่สังเกตดูนะครับงานงานมอส มีแต่อะคริลิก ที่เหลือทำมันขึ้นมา ผมเลยอยากจะทำเป็นเหล็กมั่ง เรื่องสนิมไม่กลัวครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะจัดการกับไอ้สนิมยังไง บากและดัดนะครับดัดให้มันขึ้นรูปแล้วก็เชื่อมติดอีกทีนึงเพื่อจะล็อกมันเศษเหล็กบางทีเราก็ไปซื้อมาจากไอ้อิมหลีมั่งอะไรอย่างเงี้ย ไปหาส่วนที่มันใช้ได้แล้วก็เอามาใช้ แล้วก็เผื่อมา หนึ่งเซน เพื่อเราจะออกติดกับเหล็กวิ่งอีกที ทำไมถึงไม่ตัดขาดอะเชื่อม ถ้าตัดขาดอะ เวลาจับเวลาจับสองอันต่อกัน เวลาเชื่อมอะมันจะลำบากหน่อย แต่ถ้าเราบากปุ๊บเรางอขึ้นมา มันจะเป็นรูปร่างขึ้นเราให้เราเลย เราแค่มาออกเชื่อมติดแล้วก็เจียเก็บงานได้เลย ก็เนื่องจากผม เรียนก่อสร้างมาด้วย แล้วคลุกคลีกับงานพวกเหล็กงานเชื่อมงานออกอยู่แล้ว งานขึ้นรูปเป็นงานง่ายไหมมันมันไม่ง่ายนะครับ แล้วผมไม่ได้คลุกคลีบ่อย แต่ผมพอจะจับจุดได้ว่ามันต้องทำยังไง นี่ก็คือส่วนข้างนะครับ ส่วนข้างที่เราจะทำ Case แล้วคราวนี้เราก็จะมาตัดเหล็ก ตัดเหล็กเพื่อจะขนาดวัดขนาดความกว้างของมัน แล้วก็มาเชื่อมติดอีกทีหนึ่ง ก็จะมีความกว้างมันต่อออกมาอย่างนี้ มันจะมีแบบนี้อีกอันหนึ่งคือว่าประกบข้างนี้ข้างหนึ่ง มันจะเป็นกล่องเป็นตัว Case เราก็ต้องมองไปถึงเรื่อง สายไฟที่ยื่นออกมา เรื่องอุปกรณ์ที่เราจะใส่เพิ่ม เรื่องอุปกรณ์ที่เราจะใส่เพิ่มเข้าไปว่ามันมีขนาดเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่ แล้วเราก็เผื่อไว้หน่อยนึง ธรรมดาครับงานเหล็กต้องระวังต้องระวังให้มากที่สุดแล้วครับ เพราะว่าเวลาเราตัดไปมันจะมีพวกรอยรอยที่เราตัดไปมันจะคม เรื่องเหล็กแผ่นขาวนี้เราก็ต้องเลือกครับ ถ้าเป็นสังกะสีอะเวลาเราพับขึ้นรูปไปแล้วอะ มันมันจะไม่ตรงมันมันจะพับยาก ครับผมตอนนี้ก็กำลังจะทำฝาข้างปิดข้างบน ปิดรอบ Case นะครับใช้แผ่น แผ่นเหล็กบางนะครับผม เป็นแบบบางตัวนี้จะพับง่ายนะครับ พอเราได้โครงขึ้นมานะครับ เราก็จะมาทำที่อยู่ของฮาร์ดแวร์อย่างพวก การ์ดจอเงี้ยฮะเราต้องทำที่อยู่ให้มันโดยเราจะทำออกออกขาขึ้นมา เพื่อจะเป็นที่รองรับแล้วก็ส่วนของหม้อหม้อน้ำครับเราต้องทำขาที่ออกไปเพื่อรองรับหม้อน้ำอีกทีนึง พอเราได้แผ่นเหล็กมาแล้วที่เราวัดไปแล้วตัดมาแล้วเรามายึดกับตัวโครง โดยใช้น็อตครับผมน็อตนี่ก็เป็นน็อตเหลือจากการ ยิงโครงหลังคา ทำโครงหลังคาเป็นน็อตโดยที่จะไม่ได้เจาะรูนำก่อนใช้น็อตตัวนี้ยิงนำเข้าไปเลย กำลังมาปิดปิดฝาบนครับผมเพื่อเราจะได้ยิงน็อตไล่ปิดให้รอบ แล้วเราเราจะมาเจาะที่หลังจะมีเจาะช่องเพื่อจะดูให้สำหรับดูพวกเมมบอร์ดพวกอะไรได้ครับแล้วเจาะช่องวางแทงน้ำ ด้านหน้า กำลังจะเจาะ เจาะข้างบนนะฮะเพื่อให้มองเห็นฮาร์ดแวร์ข้างใน มันก็ต้องเป๊ะครับ เพราะถึงเอาฉากจับไง ต้องต้องได้ฉากด้วย ตรงนี้เราจะเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ จะตัดออกจากตรงกลาง ตอนนี้ก็มีเรื่องเรื่องเก็บรายละเอียดเนี่ยฮะ มันเป็นเหล็กด้วย อาจจะต้องมีการโป๊ โป๊เก็บรายละเอียดแล้วขัด ลบรอยอีกทีนึง กลัวนะครับว่าจะออกมาไม่เป็นตามความคิดเพราะว่าเราเราไม่รู้จักขนาดของของขนาดจริงขนาดของฮาร์ดแวร์ของอุปกรณ์ชุดน้ำอะไรเงี้ย เพราะว่าของพวกนี้เวลาเอาของจริงมาเทียบแล้วว่ามันอาจจะมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงตลอด กำลังจะทำฝาครอบหม้อน้ำครับผม เอ้ยไม่ใช่ดิ ฝาครอบแท้งน้ำข้างหน้า โดยเราจะใส่ตะแกรงแล้วก็พับพับเหล็กเข้าไป เพื่อเก็บเก็บขอบตะแกรง ไม่เคยทำครับ เปิดดูใน YouTube จะเป็นงานนอกครับ เปิดดูงานนอก ว่างานนอกทำมันยังไงก็ลองมาทำตามดู รอยที่เราจะพับพับเหล็กเข้าไปครับผม พับแผ่นเหล็กเข้าไปเพื่อปิดตะแกรงอีกทีนึง กำลังจะดัดโค้งฮะ อันนี้เลยครับ ทาบทาบกับแป๊บเสาไฟฟ้าเนี่ยครับ ใช้ได้ครับผม โค้งเรียบร้อย เราต้องเอาบาร์กับโซ่จริงเข้ามาใส่อะครับ เพราะว่าบาร์กับโซ่จริงมันจะเป็นตัวบ่งบอกว่ามันคือเลื่อยยนต์ มันคืออันนี้คือบาร์ครับ บาร์ยี่สิบสองนิ้ว บาร์ยี่สิบสองนิ้วกับโซ่ตัด อันนี้มันเป็นของเก่าอะครับ ของเก่ามานี้ผมเพิ่งล้างสนิมไปแล้วแช่น้ำมันไว้ เป็นของเก่าที่น้าเขาเลื่อยไม้แล้วเขา ไม่ได้ใช้ เขาเปลี่ยนเป็นเลื่อยใบเล็ก ทีนี้เรากำลังจะมา adapt ใส่กับไอ้ตัวเครื่องอะครับว่า มันจะเข้ากันไหม จะทำให้มันหมุนได้ครับ โดยที่จะหามอเตอร์ความ ความความแรงต่ำอะ รอบต่ำเอามาใส่ คิดว่าทำได้ครับ ทำไมถึงเลือกใช้ใบเลื่อยจริงบาร์จริง มันได้อารมณ์ของ หนังที่ผมเคยดูครับ มันเวลาเห็นแล้วมันมันรู้สึกเลยว่า มาจากหนังเรื่องนี้ หรือมาจากเกมเกมนี้ ขั้นตอนการเทียบฮาร์ดแวร์เทียบอุปกรณ์นะครับผมว่ามันเข้ากันไหมยังไม่พอใจเท่าไหร่อะฮะแต่ต้องมีปรับปรุงหน่อยครับผม ครับเราจะติดแท้งน้ำครับไว้ข้างหน้า เราจะติดไว้เป็นตรงส่วนหน้าเนี่ยครับ จะติดเข้าไปประมาณนี้ เรามีหน้ากากสวมอีกทีนึง ครับผม power supply เราจะไว้ข้างล่างนะฮะ นะครับ power supply จะอยู่ข้างล่างนี้ เดี๋ยวเราลองเทียบบอร์ดดูแล้วกันว่ามันจะอยู่ยังไง เดี๋ยวเมนบอร์ดที่ต้องมีฐานรองอีกทีนึงนะฮะ ฐานที่ผมจะใช้จากของเก่า จาก Case ตัวเก่าอะครับเอามาตัดแล้วทำเป็นฐานรองเมนบอร์ดอย่างที่บอกนะมันต้องเอาของวางไปก่อนนะเอาปั๊มว่าเราจะวางไว้ตรงไหน แล้วก็ต้องรู้ดูว่าไอ้ท่อเนี่ยมันสามารถลอดไปทางไหนได้มั่ง โดยที่เราไม่สามารถกำหนดได้ก่อนตอนแรก การ์ดจอผมจะวางไว้ส่วนนี้จะเป็นการ์ดจอตั้งเห็นเลยจะมี part ปิดนิดหน่อยครับแต่ปิดไม่เยอะ จะปิดแค่ให้ดูว่าไม่ให้มันโล่งจนเกินไปนี่ครับตัวการ์ดจะติดไว้ประมาณนี้ แล้วตอนนี้ภาพรวมก็โอเคนะครับ แต่เหลือมาตกแต่งให้มันเข้ากันเฉยปัญหาคือสายของ power supply อย่างเดียวเลยครับ
ทำไมครับ
เพราะว่ามันมันเยอะ มันเยอะด้วยแล้วมันแข็งด้วย เพราะว่าข้างในนี้จะมีมอเตอร์หนึ่งตัวนะครับแต่คราวนี้ติดที่สายไฟนี่มันล้นขึ้นมาตอนนี้ผมได้ทำเพิ่มเติมนะครับคือว่าผมยกฐานให้มันสูงขึ้นมาจากของเก่าของเก่าจะไม่มีฐานตัวนี้ผมยกขึ้นมาเพื่อจะเก็บสายไฟ มีตัวนี้ครับจะเป็น part ที่เราจะมาไว้ปิดข้างบนเราจะทำให้เหมือนเป็น ไม่ใช่มันไม่ใช่แบบไม่ให้มันเป็นแบบ เลื่อยยนต์ธรรมดาให้เป็นแบบคล้ายๆออก robot หน่อย ครับผมก็จะวางอยู่ประมาณนี้จะเปิดปิดได้ อันนี้ลองคร่าวๆดูว่าจะวางประมาณนี้ เนี่ยฮะ ตอนนี้เราจะมาทำสี part นะครับผม ผมใช้เป็นสีของสีสีสเปรย์ธรรมดานะครับของ ที โอ เอ จะเป็นสีดำด้านกับสีแดง แล้วก็มีเคลือบเงา ก็จะมีการใช้เกลือมาเป็นส่วนช่วยในการทำสีนะครับ มันจะช่วยบังไม่ให้สีมันติดกับชิ้นงานนะมันจะเป็นเหมือนแบบเราจะสร้างแบบให้มันเป็นแบบ สีคล้ายๆสีที่ผุพังจากสนิมขึ้นมาครับผม มันจะไม่เรียบมันจะไม่เนียน แต่จะใช้เป็นสนิมจริง โดยจะไม่มีการเพ้นท์ ตอนแรกคิดว่ากะจะทำให้เป็นสีสนิมทั้งทั้งเครื่องเลย แล้วเคลือบเลย แต่คราวนี้มันมันง่ายไปครับ เดี๋ยวเขาบอกว่ามันง่ายไปก็เลยทำเป็นสีขึ้นมา เดี๋ยวเขาจะหาว่าทำสีไม่เป็น ไม่ใช่ผมอยากอยากได้แบบให้มันมีสีจริงเข้ามาด้วย สีจริงที่เข้ามาด้วยและสีสนิมจริงเข้ามาด้วย เลยเลือกทำวิธีนี้ เป็นวิธีการทำสีโรยเกลือครับผม ใช้หลักความน่าจะเป็นนะครับ ว่าส่วนไหนมันจะน่าจะเกิดสนิมมากที่สุด เราจะโรยไปส่วนนั้น อย่างเช่นพวกรูน็อตพวกอะไรเงี้ยพวกขอบพวกอะไรเงี้ยมันจะเกิดสนิมง่ายที่สุด เราก็จะโรยเป็นช่วงนี้ไป โรยเกลือเสร็จเราจะพ่นสีดำรองพื้นไปก่อนนะครับ เพื่อเราต้องการให้มันเห็นสีดำคือเกลือกินเนี่ยครับเกลือป่นธรรมดาเราเนี่ยครับ ทำไมถึงต้องโรยเกลือโรยเพื่อให้มันจะโชว์เป็นสีสนิมจริงจริงขึ้นมา ถ้าใช้กระดาษแปะนะครับ ถ้าสังเกตดูไอ้ตรงรอยถ้าเราตัดตัดไปอ่ะเวลาเราพ่นสีไปแล้วมันจะเป็นเส้นตรง มันจะมันจะไม่เหมือนของจริง ถ้าใช้ทรายนะครับ เวลาเราโรยไปแล้วพ่นไปแล้วอ่ะเวลาเราถูออกอ่ะมันจะไม่ค่อยออก มันจะเป็นเม็ดทรายติดอยู่ที่ตัวสี มันจะได้อีกอารมณ์ไหม มันก็ได้อีกอีกอีกอารมณ์นะครับ แต่มันผมว่ามัน มันสากเกินไปหน่อย ลองแล้วครับผม ลองลองใช้ทรายดูแล้ว ตอนนี้เราจะมาถูเกลือออกนะครับ ทำไมต้องถูออกอ่ะ <laughs> ถ้าไม่ใส่อย่างนี้มันใส่ไม่ได้ครับ ต้องถูออก ให้มันเห็นเป็นเนื้อสนิมขึ้นมาครับ แล้วเราจะพ่นเคลือบอีกทีนึง โดยใช้แลกเกอร์ ถือว่าพอใจครับผม คราวนี้เราจะมาพ่นเคลือบให้สีสนิมมันชัดขึ้นมาอีกหน่อยนึง เพราะตอนนี้มันสีสีมันยังไม่ชัด เพื่อป้องกันฮาร์ดแวร์อย่างเดียวเลยครับผม เพราะเราทำสีทั้งข้างใน ทั้งข้างนอก ข้างนอกเราจะเน้นเป็นสีสนิมจริง ถ้าเกิดเราไม่เคลือบสนิมจะขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าไอ้พวกนี้มันจะเป็นสนิมฝุ่น มันจะเข้าไปถูกฮาร์ดแวร์ได้ ต้องโรยอีกชั้นหนึ่งเพราะว่ามันจะได้เห็นเป็นพื้นสีดำหน่อยๆครับมันจะไม่ใช่แดงทั้งหมด ครับพอเราพ่นสีแดงกับสีดำไปแล้วที่เราโรยเกลือไปครับ มันไม่เห็นสีสนิมสีสนิมมันจางไป คราวนี้เราต้องการที่จะให้สีสนิมมันขึ้นมาเราต้องเอาไปตากแดด ตากแดดตากฝนไว้ก่อน ถ้ามีฝนก็น้ำราดนะครับ ไว้ประมาณสักคืนสองคืนแล้วสีสนิมก็จะขึ้นมา พอขึ้นมาจนเราพอใจแล้วอ่ะเราถึงจะพ่นเคลือบทับอีกทีหนึ่งทั้งเครื่องใช้วิธีโรยเกลือทั้งหมดครับผม นี้จากที่เราลอกเกลือออกแล้วนะครับ มันก็จะเป็นสีออกสีดำสีแดงตอนนี้สีสีสนิมมันยังไม่ขึ้นมา ปกติแล้วมันต้องทิ้งไว้ก่อนสักคืนสองคืนตากฝนไว้ แล้วสีสนิมมันจะขึ้น ครับก็เดี๋ยวมาคอยดูกันครับว่างานที่เสร็จสมบูรณ์แล้วจะเป็นยังไง โปรเจกต์ผมก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับกับโปรเจกต์ DOOM ครับผม ผมต้องการจะสื่อแบบให้มันมีความโหดในตัวครับแค่มองเห็นก็รู้แล้วว่ามันมันโหดมันเก่า มันมีเอกลักษณ์ของตัวเองนะครับผม ความยากลำบากเริ่มตั้งแต่การทำโครงเลยครับผมเพราะเราต้องมาวัดจากของจากฮาร์ดแวร์ของจริงทั้งหมด โดยที่เราจะไม่ได้กะใน Computer เพราะผมก็ไม่ค่อยเก่งเรื่อง Computer อยู่แล้วนะแล้วมีเรื่องการจัดสาย จัดสายที่เราต้องการจะบีบพื้นที่มันแคบมันก็เลยมีปัญหาเรื่องการจัดสาย ก็อยากให้คนดูได้รู้ถึงการที่ใช้อุปกรณ์ที่น้อยชิ้นนะครับในการทำเครื่องนี้เพราะผมใช้ใช้เพียงไม่กี่ชิ้นเอง ที่ทำขึ้นมา เพื่อที่จะได้เป็นแบบแนวทางให้ นักมอสรุ่นใหม่เอาไปทำกันได้ โดยไม่จำกัดต้องเป็น เครื่องมือที่ทันสมัยอะไรประมาณนี้ เรื่องไฮไลท์การเปิดเครื่องเนี่ยครับ ผมต้องการจะแบบเป็นการดึงกระชากเหมือนของจริงนะครับผม แต่ตอนนี้ผมยังหาของไม่ทัน หาเป็นมันจะเป็นตัวคล้ายๆมูลี่ครับ เป็นสำหรับดึงเพื่อที่จะกระชาก แต่เราจะไม่กระชากแบบรุนแรงครับแค่ดึงขึ้นมาแล้วมันจะติดเฉยๆ ครับผม ตอนนี้ผมต่อสวิตช์เปิดเครื่องปกติไว้นะครับ เดี๋ยวจะเปิดให้ดู มันมีใบเลื่อยที่หมุนได้ ใบเลื่อยเป็นของจริงแล้วก็บาร์ของจริง นอกนั้นจะทำขึ้นมาเองใหม่หมด นี้เป็นมอเตอร์ใช้มอเตอร์ของกระจกไฟฟ้ารถยนต์นะครับ จะเป็นมอเตอร์รอบต่ำ ถามว่าเป็นอันตรายไหม เป็นแน่นอนอยู่แล้วครับ เรื่องความอันตราย นั่นน่าจะทำสวิตช์เปิดปิดเพื่อเราจะไม่ให้มันเปิดตลอดเวลา ตอนนี้ผมต่อตรงไว้ให้มันหมุนตลอดเวลา เวลาเราต้องการได้อารมณ์แบบ ดิบๆเถื่อนๆเราถึงจะเปิด ภาพรวมตอนนี้ถือว่าเป็นไปตามความคิดนะครับ ในที่บอกไปตั้งแต่ตอนต้นว่าต้องหมุนได้หิ้วได้ แล้วก็กระชับพื้นที่ เรื่องการดัดท่อ ยุ่งยากแน่นอนครับ เพราะว่าไอ้ Case ตัวนี้มันมีพื้นที่ที่แคบและมันเล็ก ที่เราบีบให้มันเล็กอะ เวลาดัดท่อมันก็จะเหลือ ช่องว่างหน่อยเดียว มันก็ยากที่เราจะเข้าไปต่อเชื่อมต่อข้างในได้ หรือว่าจะดัดโค้งเข้าไปได้ ผมใช้วิธีการใช้เตาแก๊สดัดท่อครับผม เพราะว่าทำไมถึงใช้เตาแก๊ส เพราะว่าผมต้องการให้ความร้อน มันกระจายไปในวงกว้างครับ แต่ถ้าเราใช้หัวไดปั่นไดไดเป่าอ่ะ มันจะอยู่แค่ตรงนั้น ใช่แล้วเราต้องคอยขยับขยับไง มันไม่ทันใจอะฮะ แต่ถ้าใช้เตาแก๊สอะหัวหัวมันกว้างเงี้ย เราเราเราหมุนไปมันได้พื้นที่ทีเดียวเลย ส่วนเรื่องไฟผมติด แอล อี ดี สีแดงครับไว้สี่จุด จะมีส่วนของการ์ดจอหนึ่งจุดครับผม แล้วก็ด้านบน หนึ่งจุดครับ ใช้ไฟสองเส้น แล้วก็แท้งหนึ่งจุด แล้วก็ส่วนด้านล่างครับของ พี เอส ยู หนึ่งจุดครับผม เป็นไฟสีแดงทั้งหมด ตอนนี้ไม่ได้ทำอะไรกับฮาร์ดแวร์เลยครับผม เพราะผมดูโดยรวมแล้วฮาร์ดแวร์นี่มันก็เข้ากับ Case นะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปทำอะไรกับฮาร์ดแวร์เลย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ก็จะมีเรื่องการ สวิตช์ปิดเปิด แล้วก็การเก็บรอยหน่อย จะมีช่วงมือจับเนี่ยครับ มือจับเนี่ยเรายังไม่ได้อุดมัน มันต้องอุดเก็บงานอีกทีนึง ปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับที่ผมหนักใจมากที่สุดเป็นเรื่องสายไฟครับการเก็บสายไฟ เพราะเครื่องนี้มันพื้นอย่างที่ว่าไปครับพื้นที่มันแคบแล้วช่วงสายไฟมันจะอยู่ช่วงนี้ทั้งหมด ช่วงล่างทั้งหมด ตัวที่ผมทำทำที่เก็บขึ้นมา เพราะว่าไอ้เครื่องตัวนี้มันต้อง เริ่มเก็บสายไฟตั้งแต่แรกเลยถ้าเราลืมไปเส้นหนึ่งเงี้ยเท่ากับว่าเรารื้อใหม่ทั้งเครื่องเลย การ maintenance ผมได้ทำเป็นสองช่วงครับช่วงที่เราจะฮาร์ดแวร์ช่วงช่วงที่เราจะ service ครับจะมีช่วงข้างหน้านี้ผมจะเปิดไว้ เปิดไว้สามารถเปิดออกได้แล้วจะมีช่วงสายไฟที่เราทำไว้ตรงนี้ชุดหนึ่ง แล้วก็มีฝั่งฝั่งนี้ชุดหนึ่งเราสามารถเปิดออกได้ เอส เอส ดี Hard Disk ผมใส่ไว้ที่ข้างตัว Case ฝั่งนี้นะครับไอ้ฮาร์ดแวร์ทุกชิ้นน่ะต้องทำที่อยู่ให้มันเพราะว่าเราทำเป็น scratch build เราจะไปวางลอยๆไม่ได้ไอ้งานพวกนี้มันเราสามารถต่อยอดได้ตลอดเวลาครับสามารถปรับแต่งได้มันมันไม่มีที่สิ้นสุดอ่ะ แล้วมันก็สามารถทำให้เราพัฒนาไปเรื่อยได้ ผลงานพี่จะเลื่อยคิตตี้น้อง